เก่งพิษท,ที่เป็นจังใดละทีนนี้เพ่นปลาลาบไปเลยนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ตั้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่องฟังไทยเบอร์สุข,สขู่สุคนนะเพ่นแล้วจ้าเพ่นแล้วไอฟังนะเพ่นแล้วนะซึ่งล่าสุดนะเมื่อวันที่ 10, 000, 000, สิบกุมภาพันธ์เนาะซื้อข้า,าวทางอันซิมเล้งนะ ซิมลังบอกซิมเล้งอ่านถือบอกูถือกขอภัยนําเด้อนะเราได้อ่องมาโพสต์ว่าล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่าเฮงหัวฟางนะหรือว่าหลายคนหู้จักกันในว่าไอ้ฟังนะกุ่มทุนจินเทาที่อาศัยอยู่ในธรรมดานะทางฟังกัมพูชานั่นแหละนะตอนนี้เพ่นแล้วนะเขาว่าเพ้แล้วมีหัวซุกหัวซุนนะ ตามรายงานข่าวบอกว่าหนีเข้าไปสุกทางฝั่งลาวนะอโดยมีการคุ้มกันจากทหารคาเมนที่เป็นลูกน้องนะพาคุ้มกันลบหนีออกไปนะซึ่งเขาก็มีการคาดเดาว่าไปทางฝั่งลาวนะเนี่ยสาเหตุที่ต้องหนีก็เพราะว่ามีคําสั่งเด็ดขาดจากวังโจอี้เนาะ ที่ตั้งกองบัญชการป้าป,ปามแก๊งสแกมเมอร์นะที่อยู่ในพนมเปญเองนะและก็ได้สร้างให้รัฐบาลกัมพูชากวดล้างกุ้มจีนสีเทาให้หมดภายในวันที่17กุมภาพันธ์นะงานนี้เล่นเอาทั้งมาเฟียจีนนะทั้งพวกสแกมโมสแกมเมอร์อย่บไร่ได้นะจำต้องได้เพ่นก่อนนะช่วงนี้นะ ก่อนที่จะมีการลงเคียร์พื้นที่นะเช็คบินถ้าเกิดว่าผู้ใดนะยังใช้อำนาจบานใหญ่ยอยู่ในฝั่งกัมพูชาบอกเลยว่าง้อยช่งนี้ต้องบอกว่าง้อยกันเป็นแถวไปเลยนะเพราะว่าข้างนี้อาจจะเป็นการกวดล่างข้างง่ายอีกเท้านึงนะ นะทางฟั่งกัมพูชาเองก็บอสามารถคุ้มกลาหัวพวกเขาได้นะจำเป็นต้องได้เพ่นนะบอกว่าสถานทูตจีนกำลังล็อกเป้าเตรียมจัดการต่อนะาอาทางนี้บอกว่าให้เบิ่งกันยาวๆไปนะเออสถานทูตจีนก็จเอาเรื่องเพิ่นนะเป็นไงไดเก้งบอกนะทั้งเก้งทงัง้ทงเก่าสุดท้ายมากก็ได้เพ่นนะ เก่งปิตีนะเอาจะไปทางใดต่อนะได้ในหัวซุกหัวซุนแทนะเนาะมือนั้นก้างใส่กันจอมพลังนะห้าเป้งนะเมื่อนี่เป็นจังใดนะเจอหวังจงอี้เข้าไปตุยลูกเกี่ยวเด้อนะจินเทา วิ่งหางจุกตูดนี่เราเขาเอินมาวิ่งหางจุกตูดต้องเพ่นนะเสร็จแล้วนะข่าวนี่บอกเลยว่าอันไอ้ฟ,ฟันเฟิรนบลอดนะคาเมนในกาเอาไปเอามากลายเป็นบ่อนที่ว่าพวก ทุนจินสีเทาเป็นใหญ่ในประเทศนะเป็นบอลบรลี่ภัยนะตัวไปกับบุ่นและนะทางฝั่งลาวเนาะเพิ่มเข้าไปอีกตัวนว้ายมวนกรุ๊บแล้วทางฝั่งลาวกะนะอาจจะผลลัพธ์กับคงจะบ่ได้ตั้งกับขมนหรอกนะถ้าพวกนี้ไปกองกันอยู่หลายๆถ้าเกิดเป็นรัฐาบาลลาวหันบโยมที่จะ กวดลากนะบลงมือที่จะเฮ็ดให้มันจริงจังนะถึงกับบาเรื่องพวกสแกมเมอร์ตอนนี้ทางฝั่งราวบอกเลยว่าสแกมเมอร์นีนอาะบาตหนักขนาดนะอ่ายู่ยูเงินในบัญชีของทางฝั่งราวนี่หายเกี้ยงครุบนะตอนคนราวทึกเลขนะทาง ธานาคารของทางฟัง่งเราสามารถดูดเงินกลับคืนไปได้ก่เกิน5นาทีฟอสแกมเมอร์ mer, ดูดเงินปัสสาชนไปบอกให้ประสาชนไปตามเรื่องเอาเองมวนกรุบบบัดเนี่ยเออนะบอกว่าให้ไปติดตามเอาเบอร์โทรให้ให้ไปนำหาเองงมเข็มเอาเองนะเออนะน,ะนี่ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ อันฟ้านไปเพิ่มใส่โอ้ยบรยะยัเกิะดืดสภาพประเทศเราด้เนาะนะนะบอกเลยว่ากุ้มทุนจีนสีเทาพวกนี้ไปมองใดประเทศนั่นนะแทบจะมีเขาเนี่ยกับมีความนะเกิดขึ้นนะเจ้าหน้าที่ทางฟั่งคอมเมนะให้ความห่วมมือนะกับ ไอฟ้านนี่แหละไอฟ้านไอฟ้างนะแต่มันสื่อเราจากฟ้านจากฟ้างนะซึ่งเป็นลุงน้องนะที่เราเลี้ยงไว้น่ะแหละนะทหารขามนนะทะหารที่เขาเอาไว้เป็นลุงน้องนะพาหนีนะเพนจินเทากับจินเทาเจนะนะถ้าเกิดว่า เราเนี่ตั้งสี่แสดงว่าเรามีความผิดใดนะถ้าบ่ามีความผิดในเราต้องอยู่นะเราต้องโซนะความบริสุทธิ์ของตัวเองเออกมานะเราเนี่แสดงว่าเรามีความผิดเด้อนะไปหานําจับทางฟั่งเราต่อไปเราบปเนี่ยเด <laughs> กว่าจะเก่งนะเนี่ยนะสุดท้ายกะ ไปลาวกับโบนาจิรอดหรอกเนาะนะนะถ้าอยู่ในละแวเบบเขมรเมียนมาลาวเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะพวกกลุ่มทุนจีนสีเทานะบบไปใส่ได้หรอกนะแต่อยู่ในละแวกสามประเทศนี่แหละนะวนเข้าลาวออกเมียนมาไปเขมนนะก็จิอยู่ประมาณนี่แหละนะเปิดอัดลาดเนาะนะเอา้านะสุดท้ายเราจะไป จบยุ่มองได้นะทางประเทศลาวก็เตรียมพับมือเด้อนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้เข้าไปเพิ่มใส่อาจจะสร้างปัญหาให้ทางประเทศลาวก็เป็นไปได้เพราะตอนนี้การทางประเทศลาวก็แกงสแกมเมอร์ในการกุ้มสินสีเทากะเยอะแยะไปหมดแล้วนะขอให้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวหันใส่กฎหมายย่างแข่งแข้งนะ ใส่ก้ฎหมายแบบให้มันทันกับพวกนี่แหละนะกับพวกแกมเมอร์ที่ไปสร้างความเลือนห้อนอยู่ในประเทศลาวแล้วกุ้มสินสีเทาจะเ็ดให้เสื่อมเสียประเทศลาวนะกวดล้างเขาเด้์นะ่าสู้มีการต้นรับอย่าสู้เวลคำได้นะถ้าเวลคำนี้บอกเลยว่างานบันเทิงเกิดขึ้นแน่นอนนะ